เก็บ
มาเลย ยายน้อยกำลังจะเอาเห็ด เอาไป เห็ดปวกแดง นะ ได้แล้วครับ เต็มตาแล้วพวกเนี้ย โอ้ เป็นไปพอไง เบ้ย เอางัด งัด งัด เอางัด เออ ค่อยๆ เออ โคตรดีๆ นะครับ จะดอกงามๆ มาเนี่ย
โอ้ย คิดฮอดมือแถมเขาเด้อ
ค่อยๆ เอา ค่อยๆ เอา ที่มันออกมาผีหลายด้วย โอ้โห โอ้ย เอานะครับ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เก็บเห็ดก่อนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> มีแต่เห็ดเลยผู้เวียอยู่หั่นนะ เอา นี่นะครับนะ เออ โถ เอ้า งัดแล้วบ่นี่
บ่ งัดบ่ได้
โอ้ โอ้ย ดอกงามคักเนี่ย นี่พี่น้อง
อุ้ย ตาย ดอกเลย
อ่าฮะละ งัดแล้วบ่นี่ เบิ่ง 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 ปาดโธ่ เอาไป เอานะครับ สิได้ไปเก็บเห็ดกันเด้อบัดนี้ เอาส่ำนี้กันละ โอเค โอเค หันหน้ามาเนี่ย ผู้เก็บ ผู้ได้เห็ด